มีมาเลย ที่เคยมีมาเลยจริงๆที่รักนะคะ ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะที่เป็นผู้ประกอบกิจการที่ดีนะคะแล้วก็เข้าใจในเรื่องของการชำระภาษีรักอาจารย์เพิ่มขึ้นมากมายเลยค่ะนะคะ คนสวยและน่ารักมากๆขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์แค่ได้พี่บัญชีที่ดีด้วยนะคะ พี่บัญชีบอกว่า แวต 7% เนี่ยเราเก็บให้ภาษีนะคะแต่ว่าอาจารย์แค่ขายในราคาของตัวเองแต่อาจารย์แค่ยินดีที่จะตัดให้นะมันเป็นกฎของสังคมที่เราควรอยู่ด้วยกันนะเนาะหนูได้258ค่ะอาจารย์ อาจารย์258อันนะคะ หนูก็เลยไปซื้อ058ค่ะ <laughs> ได้โบ๊ทค่ะอาจารย์ค่ะ <laughs> พี่ออนจุฬาดีใจด้วยนะคะพี่จ๋านะคะชอช้างเลขหนึ่งชอช้างเลขหนึ่งเท่ากับจำนวนที่อยากได้ได้เลยค่ะ
อ๋อมันอยากอั้นใช่ไหม
มันอยากอั้น252 258 285ที่หนูให้ไปไงคะอาจารย์น่าจะเป็น258พี่เขาเลยไปตัดเป็น0 058ได้โบ๊ทได้โบ๊ทได้โบ๊ท <laughs> หนูชอบแฟนเพจอ่ะแนวคิดดีมากพี่จ๋า <laughs> นะแอดมินน่ารักทุกคนกราบขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋านะคะแสดงว่าเจ้านายน่ารักมากนะลูกน้องเลยน่ารักทุกคนใช่ไหมคะพี่จ๋า <laughs> ขำตัวเองอีกแล้วอดใจไม่ไหวเลยทีเดียวอาจารย์ในนี้ยังอยู่ไหมอ่ะ เนี่ยหวยออก เฮ้ยหวยไม่ได้ออก9 บาทวันนี้หวยออก8 บาททำไงดีอาจารย์ยังอยู่ปะนี่ยังอยู่ปะนี่อาจารย์ ยังพอเล่นสนุกสนานได้มั้งคะ
ไปแล้ว
หมดแล้วนะคะโบ๊ะเหล
เบอร์เบอร์
โบ๊ะเหลโบ๊ะเหลหมดแล้วนะคะ <laughs> จริงค่ะตอบสุภาพมากค่ะอาจารย์น่ารักที่สุดขอบพระคุณคุณเจพีมากๆค่ะนะคะ
อ๋อยังขอพูด
อ๋ออยู่
ไม่ได้แต่มีคน F ไปแล้ว
อ๋อมีคนเอฟไปแล้วมาได้แล้วนะคะนะคะอ่ะ1มี5 1 2 1แล้วก็0 1ว้ายพ่อแม่พี่น้องงวดหน้า ปฏิทินคำชะโนดมี1นะคะ1มี5 1 2 1 0 1ค่ะอย่าลืมอุดหนุน01ไว้นะคะเพราะว่า อาจจะได้ของราคา1 บาทนะคะ
เด่นอะไรนะจ๊ะ
เด่นคือ6และ1ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะ หัวน่ารักท้ายก็น่ารักว้ายขอบพระคุณพี่จริยามากๆค่ะนะคะ
หกหกมีหกแล้วมั้ง
6ก็จะมี65ค่ะอาจารย์62 และ60จ้ะ
เอาไป แล้ว60
จ้ะ
1ก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้หนูคิดจริงๆนะคะถ้าหนูเป็นคนที่หยาบคายลูกน้องหนูก็ต้องหยาบคายเพราะว่าเจ้านายทำตัวให้เห็นอย่างนั้นถ้าเจ้านายทำตัวหยาบคายกับลูกค้าลูกน้องตัวเองก็ไม่แปลกที่เจ้านายยังทำได้อย่างเงี้ยหนูเลยไม่หนูเลือกที่จะไม่ทำนะคะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าหนูเป็นคนที่ไม่มีอารมณ์ดุเลยไม่ใช่นะคะหนูดุนะคะพี่จ๋า <laughs> พี่คิดว่าหนูดุนะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ก็ดุที่สุดในชีวิตที่จะทำได้นะ <laughs> ดูอยู่เป็นคนดุอยู่นะคะ ใช่ค่ะน่ารักเหมือนอาจารย์เลยใช่ไหมลูกน้องหนูน่ารักทุกคนเลยนะกำลังเด็กๆน่ารักเวลาหนูมองพวกเขานะคะหนูมีความรู้สึกแบบ เหมือนหนูเลี้ยงทั้งลูกและน้องไว้ด้วยกัน หนูรักเขาแม้ว่าบางครั้งเขาจะซนหรือดื้อไปบ้างกับเราอะนะเหมือนลองของอะหนูนึกถึงคำพูดของพี่โน้ตอุดมอะที่ว่ามีเวลามีลูกน้องเยอะแล้วเขาก็จะต้องมีแตกแถวบ้างนะคะแต่หนูชอบนะหนูชอบถ้าหนูเอาอยู่แสดงว่าหนูเก่งหนูจะคิดอย่างนี้ค่ะหนูไม่ดื้อกับลูกน้องอะแต่หนูต้องเอาให้อยู่ นะอ่ะ5121และ01ค่ะอาจารย์มี01ด้วยเด้อาจารย์เตรียมหา
0 1 1 0
01นะคะ01อาจารย์ไม่ใช่10อาจารย์เตรียมทำใจไว้เลย
เดี๋ยวนะ เด่นคือ6กับ1หรือ6กับ0
6กับ1ค่ะ
อ๋อ
แต่เป็น15เป็น51เป็น51 21
อ๋ออยู่ข้างหลัง
อ่ะและก็01ค่ะอาจารย์นะคะอยากได้แหวนใบประกอบสีเงินเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดดูให้นะคะ ส่วนหัวปฏิทินตรงนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์แค่ให้อาจารย์ชัดถ่ายให้อีกทีนึงนะในไลน์แอดนะคะพี่จ๋านะคะในไลน์แอดค่ะนะคะ ในไลน์แอดค่ะในไลน์แอดนะคะ 5121และ01ค่ะใช่ค่ะงวดหน้ามี01เด้พ่อแม่พี่น้อง มี01เด้เอาแล้วอาจารย์เคกับอาจารย์ชัดต้องเตรียมหาของบาทนึงสำรองไว้แน่ <laughs> สมใจพี่ๆแล้วสมใจพี่ๆแล้ว สูตรอาจารย์เคมา แหวนใบมะกอกสีเงินพอมีไหมคะอาจารย์สีทองมีแล้วสีเงินมีไหมคะจะได้ปล่อยทีเดียวเลยค่ะที่ยาวหน่อยอาจารย์เคจะให้เขียนอย่างนี้ค่ะอาจารย์ชัดอาจารย์เคครอบครัวและแฟนเพจ นะเพราะเราอยากให้ ทุกคนมีส่วนร่วม เพราะทุกคนเนี่ยชื่นชมยินดีนะแล้วก็รักเราเราก็รักพี่ๆเหมือนกันเราอยากให้พี่ๆได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆครั้งหรือทุกๆที่ที่เราได้ไปนะคะออกทางสื่อโซเชียลนะคะพี่จ๋านะคะอ่ะ ใครอยากได้อะไรบ้างจ๊ะอาจารย์จะสวดมนต์ก่อนไหมแล้วก็ค่อยให้หรือว่ายังไงดีจ๊ะ
อาจารย์
หนูมีอันไหนได้อีก
จบจากกิจกรรมอาจารย์นะฮะ
หนูจบจากกิจกรรมหนูแต่เหลือแต่สินค้าราคาพิเศษว่าจะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้หนูกำลังดูอ๋อเบี้ยแก้ค่ะพี่จ๋าเบี้ยแก้รหัสบอใบไม้เลข2ราคา199 บาทอาจารย์มีสินค้าตัวไหนที่หนูสามารถปล่อยได้ไหมพกลกซิ่วหนูยังปล่อยได้ไหม
ได้
เบี้ยแก้เป็นหนึ่งในเครื่องรางที่ปังมากรองจากรหัสพอพาน279เบี้ยแก้เป็นหนึ่งใน2เครื่องรางที่ปังนะคะถ้า3อย่างก็จะมีสาลิกาอีกรุ่นอีกแบบหนึ่งจะเป็นสาลิกาเนี่ยจะ1ใน3ที่